ไงบ้างไปดูต่อยมวยมา
ใช่
เชียร์อีกแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
งง
อย่าเรียกว่าไปดูขออีกทีขออีกที
ไหนไหนนะทำไมรู้เยอะแยะไปเชียร์ไงเชียร์ยังไงมา ไปเชียร์ยังไง
เชียร์มวย
9 take 10 take ไม่ไหว
You go to cheer boxing อ๋อไหน
ไป
show me show me
เขาก็ ไปมาเขาก็ไปมา
ไปดูแลน้องชายหนูมาหรือเปล่า
show me how เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะถ่ายรูปได้ยัง เลิกเล่นยัง เลิกเล่นได้ยัง อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เออ
โหเออรูดดิรูดดิรูด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เธอมองตา
เออ
แล้วก็คือ ตามมากี่ปีแล้ว ตามพี่มากี่ปีแล้ว อ๋อนี่คือแฟนคลับพี่ออน
ใช่
ตามพี่ออนมากี่ปีแล้ว
ในความจริงแล้วเดี๋ยวไม่ให้เขารู้ เราเรื่องของเราเก็บเป็นความลับ
โอ้ย
ถ่ายรูปด้วยวิดีโอด้วยใช่ไหม
ใช่
4-5 ปีนะ
ใช่
ใช่ไหม
ฮะ